อันนี้เจจะถามเขานะคะ Um sorry uh, how can I check my terminal?
Uh, you can check with the
อ๋อโอเคโอเค
staff.
เขาให้เรามาถามกับอันนี้นะทุกคน
Do you speak Filipino?
I know no.
Thai? Oh, okay, okay, never mind. Oh, hi, sorry, uh, it's me again. Yeah, I'm helping uh two uh passengers here. So they have a flight. Uh, see, uh,
ตอนนี้เขากำลังเช็คให้เรานะคะ คือเราหลงจริงๆนะทุกคน
uh, it's not in this terminal.
โอเค
So yeah, y'all can maybe make your way to Terminal one or you want to wait until four thirty for that train.
โอเค
Yeah,
thank you.
Thank you.
okay, no problem.
Thank you.
โอเคทุกคนเราได้เรื่องแล้วนะคะ คือก็อะไรนะแม่
ไม่ต้อง ไม่ต้องเช็คอินเข้าไป เพราะว่าเราเปลี่ยนเครื่องหรือหรือจะเช็คอินก็ได้แล้วแต่เรา
เออ คือคือคือเนี่ย
แต่เราไม่ไป
คือประเด็นก็คือว่า terminal ใช่ไหมคะ ที่ที่เจบินเนี่ยมันบินวันพรุ่งนี้เวลา สิบโมงสี่สิบห้าซึ่งซึ่งมันยัง close อยู่ก็คือมันยังปิดอยู่ เขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยไปรอที่ Terminal One เพราะว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจ
ให้เดินเรารอบๆเดินรอเวลาไปก่อน
ใช่ก็คือเหมือนแบบ ก็คือเดินรอเวลาอะไรอย่างนี้ ซึ่งหลงอีกรอบได้ไหมแม่
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน
เออมาหาอะไรกินก่อนนะคะ ไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
หาร้านอาหาร
ไปนี่ทุกคนเราเจอแล้วคือแบบเดินไปตั้งนานนะคะ อันนี้ Terminal One นี่ที่เจจะต้องเข้ามาเช็คตรงนี้นะคะ ก็ Immigration ก็ยังไม่เปิดต้องรอ แล้วก็รอแล้วก็รอ รอนานๆอยากจะเป็นเธอไปละ เป็นบอร์ดนะคะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เวลามันเปิดมันก็จะขึ้นให้เราแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะว่าแบบโอเคอยู่ต้องไปอะไร gate ตรงไหน flight อะไรอย่างเงี้ยเนาะพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ ปัญหาที่ตามมาก็คือ มันปิดทุกคน อะไรอะไรก็หมดไม่มีไม่มี มันท้อแท้กับชีวิต ส่วนร้านนี้ไม่ปิด แต่คนขายไม่อยู่ อีดอกไอ้กูช่างท้อแท้ อันนี้ก็ปิด ทุกคน คือเขาไม่เปิดตอนกลางคืนหรือยังไงกันสิ หิวอ่ะ ขโมยพาสต้ากินแม่ง นี่นะทุกคน dining options นั่นก็คือจะบอกเวลา
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไง
โอเค ยี่สิบสี่ hours นะคะว่าแบบ
ว้าวอยากกิน finger crispy chicken โอ้ Subway เอ้ย
โอเค โอเค โอเค
Subway นี่ไงยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอเค โอเค กินให้หมดเลยแกไป
เออเดี๋ยวก่อนนะ อธิบายว่า
อ่ะแม่อธิบายทีว่าว่าทำไมเราถึงหลงทั้งที่เราก็เคยมาต่อเครื่องที่สิงคโปร์แม่แม่เคยมาต่อบ่อยมาก
บ่อยมากอุ้ยบ่อย
เพราะว่า
แต่ว่าจำไม่ได้เพราะว่าเขาเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะ
คือทุกคนต้องบอกก่อนนะว่า
ลืมอ่ะ
ช่วงโควิด สถานการณ์โควิดกับตอนช่วงก่อนที่ไม่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไม่เหมือนกันนะทุกคนไม่เหมือนกัน
รอบสุดท้ายที่เรามาต่อคือเราวิ่งไง เราวิ่งขึ้นเลยเราก็เลยไม่ต้องรอ
ใช่เราวิ่งวิ่งแบบ <laughs> แต่อันนี้คือมันต้องใช้ชีวิตอยู่ใน airport ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งซึ่งเนี่ยยังปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราไม่ถามเอ่อ information ที่เคาน์เตอร์ก็คือเราก็จะไม่รู้ว่า โอเค เราก็จะเดินหลงอยู่อย่างนั้น เพราะว่า terminal เขายังไม่เปิดทุกคนคือมันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ที่เราไม่ได้รู้หมดทุกอย่างนะคะ ก็รู้รู้รู้วันนี้แหละ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปหา
โอเค แล้วคือตอนนี้นะเจก็จะไปหาอาหาร Indian นะคะ แล้วก็แม่ก็อยากกิน Subway นะจ๊ะ คือนางอยากกิน Subway ตั้งแต่ถ่ายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า จะปิดไหม หรือจะยังไงคือป้ายก็ board เอ่อ
เราไปที่แบบดู
boarding บอกแล้วว่า โอเค ยี่สิบสี่ นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย แต่คือ เราไม่รู้ไงทุกคน เมื่อกี้ไปก็คือ <laughs> คนขายก็ไม่อยู่ อีหยังวะเนี่ย
เอ๊ะแต่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ร้านก็เปิด
ตอนนี้ทุกคนมองไปทางไหนก็คือปิดหมด เฮ้ย ซี เค สวยมาก คือมันเป็นเวลา ตีสามแล้วนะคะ เวลาสิงคโปร์นะ ที่ไทยก็น่าจะประมาณตีสองทุกอย่างก็คือปิดหมดอาจจะมีสตาร์บัคซึ่ง ก็น่าจะปิดแหละ เขาก็จะมีโซนให้นั่งนะคะ ก็จะมีพวกเอ่อ passenger เขาก็จะมานั่งรอนะคะ นั่งนอนมั่งกลนมั่งอะไรมั่งรอต่อเครื่องนะคะ ซึ่ง โอเคแหละ เราก็น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน นะ
หาไม่เจอ
อินโดงอินเดีย Subway ค่ะไม่ไม่ไม่ได้แดกแล้วคือแบบ <sighs> มึง มันปิดหมดอ่ะ เหนื่อยแล้วนะ
โหนี่เราไปถึงปลายสี่นาทีถือว่าเดินนานนะ
เมื่อยก็เมื่อย แม่นี่คือเรากลับมาจุดเดิม
อาจจะต้องเดินไกลกว่านี้
คลิปเนี้ยบอกเลยนะว่า ไม่ต้องอะไรมากเลยอะเดินหลงในสิงคโปร์ไปเลยค่ะยี่สิบสองชั่วโมงค่ะแม่ไม่ต้องหาอะไรทำแล้ว
ก็หลงก็งง
แค่นี้ก็งงจะแย่อยู่แล้วมึงคือก็แบบ
เจอดูร้านอาหารอยู่นู่นแน่เลยไป ไปย่อง
ไปมันก็ไป ทุกคนคือมันไม่มีอะไรให้เรากินเลยอ่ะ คือ เราจะทำไงดีเราหิว <laughs> ทุกคน ฉันว่าฉันเจอแล้ว complete ยัง ดูดิ ดูมาดูกัน มาลุ้นกัน ขอร้อง ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ จงเปิด จงเปิด จง ไม่เปิด อีดอก
Only the drinks.
Food อีสัตว์ไม่ได้แดกไม่ขายแต่น้ำดื่ม มึงสรุปก็คือแบบ กูก็กูก็ต้องไปกินที่ คือกูต้องไปมินิมาร์ทนะคะ สรุปก็คือเขาบอกว่า คือ เออ สรุปคือกินเซเว่นนี่แหละ อยู่ไทยก็เซเว่น อยู่นี่ก็เซเว่น จะเป็นอะไรไป ก็คือเขาก็บอกว่า โอเค เวลานี้ก็คือ drink ถ้า food ก็คือ in the morning นะคะ โอเค โอเคเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเลยเราจะพาทัวร์นะคะเซเว่นในสิงคโปร์ลืมกระเป๋าแบบนึง อันนี้เป็น potato sticks นะคะ sticks คือแบบเป็นแท่งๆ ขนมแบบนี้นะทุกคน ไม่รู้กี่เหรียญไม่แน่ใจนะคะ โอเค นี่คือขนม
ที่นี่สองเหรียญหกหก
สองเหรียญจุดหกหกนะคะ ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบป่ะ อันนี้แค่หนึ่งดอลลาร์ เป็น hot spicy potato chip อันนี้ก็หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญก็อยู่ที่นั่นแหละยี่สิบหกบาทประมาณนี้ ทุกคนทุกคนเคยเห็นมาม่ารสนี้ที่ไทยไหม คือมันก็มัน มันก็แปลกนะทุกคนนะ มันมีหลายแบบมากเลยอะซึ่งเราไม่เคยเห็นที่ไทย ใครเคยเห็นคอมเมนต์บอกหน่อย เขามีหลากหลายรสมากทุกคน ราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะสองเหรียญสามเหรียญกว่าประมาณนี้ ทุกคนคือเจก็หาราคา ราคาแม้ที่นี่หกเหรียญกว่าเกือบเจ็ดเหรียญนะทุกคนเจ็ดเหรียญคูณยี่สิบหกก็เท่าไหร่ ร้อยกว่าบาทนะคะ นะใช่เออร้อยกว่าบาท ที่ไทยเราก็สิบห้าบาทยี่สิบบาท เออ เอาสิ นี่ราคาในเซเว่นนะคะ เป็น grilled chicken นะคะ ไก่ย่างประมาณหกเหรียญห้าสิบนะ มีองุ่นแล้วก็มี อยากกินกาแฟวะทุกคนแล้วก็มีน้ำที่แบบแปลกตามากๆเลยอ่ะ นี่เป็นแครอท อ๋อก็ก็แปลกตาดีอ่ะ มันกระพริบกระพริบนี่ทุกคนเราเจอแล้วรสนี้ที่เราหาในเซเว่นที่ไทยไม่เจอซัมยังนะคะ คนขายเขามองกูอ่ะ คือเขางงว่าแบบกูพูดคนเดียว แต่ก็ไง อันนี้ปะเอานี้เจ้านี้
กินตรงนี้ให้หมดนะ
อืม
แล้วค่อยไปกินมาม่าข้างนอก
แล้วก็ไปต้มมาม่าสตาร์บัค you know ต้มมาม่าสตาร์บัค you know
อิ่มพอดี
แต่กูไม่ know กูไม่รู้ อืมคือตอนเนี้ย กินไปกินมา รู้สึกว่ากูอิ่มน้ำแล้วอะ กูรู้สึกไม่อยากเดินไปต้มมาม่าสตาร์บัคแล้วอะทุกคน แล้วพอเราต้มมาม่าสตาร์บัคเสร็จปุ๊บ เราซื้อรสเผ็ดมา spicy ซึ่งกูก็ต้องวิ่งกลับมาแดกน้ำ <laughs> กูต้องวิ่งกลับมาแดกน้ำตรงนี้เหรอวะ เฮ้ยทำจริง กูไม่กินก็ได้นะถ้างั้นอะ อันนี้ก็คือสั่งมานะคะ คือเขาไม่ได้มีบริการเวฟให้เหมือนที่ที่เซเว่นที่ไทยนะทุกคนเราต้องเดินไปเวฟเอง นะคะ ใช้ชีวิตต่างประเทศก็ต้องแบบนี้แหละจ้ะ ไป คือทุกคนคือเมื่อกี้ที่เราไปเวฟขนมปังใช่ป่ะ คือแบบไอคนข้างหน้าเราอ่ะมันเวฟอยู่ แล้วทีเนี้ยพนักงานเขาก็เลยบอกเราว่า โอเค two press two อะไรตัว P ไม่รู้แต่รู้ว่า two อะฟังรู้ว่า two เออกูก็เลยแบบว่า อ๋อไมโครเวฟมีสองเครื่องกูก็มองแล้วเอ้ยมันไม่มีแต่กูกูเขินกูเขินไงอีดอกอีคนข้างหน้าก็ยังไม่เสร็จสักทีกูก็เลยแบบเดินมาหาแม่แล้วก็บอกว่าโอเคป่ะไปต้มมาม่าสตาร์บัคคือนางก็เลยเหมือนเรียกเราแบบว่าโอเคกูก็เลยเดินกลับไปแม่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 อยากกินไงก็เดินกลับไปแล้วเขาบอกว่าเวฟสองนาทีไม่ใช่ เวฟขนมปังอะสองนาทีค่ะ two ค่ะอ๋อคือเราฟังไม่รู้เรื่องไงฟังแบบฟังได้แค่คำนั้นแล้วคือก็แบบว่าเออเขาบอกว่าให้เวฟสองนาทีค่ะแล้วเขาบอกอ่ะเดี๋ยวเขาเวฟให้เขาเขาก็เวฟให้เขาน่ารักมากนะคะพนักงานแต่กูอะโบ๊ะบ๊ะมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปต้มมาม่านะคะที่ Starbucks นะซึ่งแบบ
ร้อนที่ตาบัก
โน่นนะคะทุกคน แล้วถ้าหิวเราก็ค่อยเดินกลับมาซื้อน้ำร้านต้มมาม่าที่นี่นะคะทุกคน ต้มมาม่าที่สิงคโปร์นะคนนี้นะคะ step one ก็คือ pull up yellow tab ก็คือให้ดึงไอตัวสีเหลืองเนี่ยขึ้นมานะแล้วก็กดน้ำลงไปนะคะ press forward ก็คือแบบกดแล้วน้ำร้อนก็จะออกทางนี้ทุกคนเฮ้ย โอเคแล้ว อืม นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะขอใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ อ่ะทุกคนอันนี้เจ๊ลองสั่งมานะคะ มันชื่อว่าอะไรวะ ตาลิก
โทปิ ทาลิก
ไอซ์ทาลิกนะคะ แบบเย็น สองจุดสี่ แต่ไม่รู้รสชาตินะ เดี๋ยวมาลองดู
ตาลอ่ะ อืมแบบนี้หอม
อันนี้คือไอซ์ทาลิก ทาลิก ทาอะไรสักอย่าง กูสั่งแบบงงๆ
ทาลิก
แต่เขาบอก แต่ว่าโอเคอะรสชาติจะได้
ไอซ์ทาลิก เป็นเป็นชื่ออุ้ยเป็นชื่อ
อันนี้พาสต้านะ อันนี้ไม่กินพาสต้า
อืม
แล้วเจ๊ก็สั่ง
สี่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 ดอนสี่ดอน
แบบเดิมเลย ราเมง แม่ผมจะจิ้มแหละ ข้าว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนก็คือว่า ยังไม่ได้นอนเลยนะคะ นี่ก็คือนั่งรออยู่ ตอนนี้ที่สิงคโปร์ก็ประมาณ สามโมงนะคะ เอ่อ เรารอขึ้นเครื่อง เครื่อง เอ่อ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสี่สิบห้านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะ ดูขอบตาดี แล้วก็โฟมล้างหน้า เครื่องสำอางครีม ก็คือเจไม่ได้เอามาเลยนะคะ ต้องไปซื้อใหม่ที่นู่นหมดเลย คือที่ซื้อมาจากไทยก็คือแบบ ไม่ได้นะคะ ก็คือไม่เอามาไม่ได้ กระเป๋าเต็มหมดแล้ว ต้องไปเริ่มใหม่ ก็เลยต้องล้างน้ำเปล่าดูดิ สิวขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเจจะขอตัวไปนอนก่อน คือเพิ่งตัดคลิป อี พี แรกไปเสร็จนะคะ เออ เป็นยังไงทุกคนไปดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ จะขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ วันนี้เรามาสั่งอาหารกินนะทุกคนหิวมากเลยอะสั่งอันนี้ร้านอะไรวะได้เอออะไรอะ cheese stick.
Can here or take away?
Uh, eat here.
Here, okay, can.
Yeah. อันนี้
Eleven dollar.
Okay, we drink.
You want drinks?
Yeah.
Okay, you can choose spicy or don't want spicy.
Uh, spicy.
Okay, you one, two.
Mm, uh, one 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 yeah.
One set, ah. Okay, wait, ah. I give first, ah.
And
Can wait for a second. Okay.
okay. นี่นะคะทุกคน อันนี้ประมาณไก่กับเฟรนช์ฟรายก็คือประมาณสิบเอ็ดเหรียญแล้วก็รวมโค้กแล้วแต่โค้กไม่ refill นะที่เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นไก่ข้าวไก่เจ๊สั่งแบบ spicy มาแล้วก็พร้อมกับโค้กนะคะ มื้อสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องลุยทุกคนคือเฟรนช์ฟรายเขาเค็มจังวะ มันแบบไม่ได้เป็นเรียบๆนะผิวเหมือนแบบภูเขาแบบอืมแต่ละเฟรนช์ฟรายเขาเป็นแบบเนี้ย ไม่เหมือนบ้านเราอะตอนนี้เจมานั่งรออยู่หน้า gate นะคะ หน้าประตูเปิดก็หน้าประตูอะเออ ง่วงมาก <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่บินออกจากสุวรรณภูมิก็คือไม่ได้นอนตัดคลิป แล้วก็ลงแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือตอนนี้ก็รออีกสักประมาณน่าจะชั่วโมงครึ่งมั้งเขาน่าจะเปิดนะคะ แล้วก็เข้าไปนั่งรอนานแล้วก็บินประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงก็น่าจะถึงมั้งอืมไม่ไหวแล้วสภาพคือแบบเมื่อยมากแล้วก็หน้าพังมากค่ะทุกคนพังมาก ทุกคนสภาพถึงประเทศออสเตรเลียแล้วนะคะกูขอเอามือปิดนะ เพราะแบบหน้าไม่ไหวเลยจริงๆ คือแบบโทรมมาก ก็คือเจไม่ได้ถ่ายเอาไว้ตอนขึ้นเครื่องนะคะ เนื่องจากว่า เออตอนที่เราขึ้นเครื่องเนี่ย ก็ติดปัญหาอีกคือ ตอนที่จะเข้า gate เนี่ยเขาก็แบบมาแบบว่า เออกักรอไว้เหมือนแบบ คือไงอะพาสปอร์ตแม่เราอะไรเงี้ย มันไม่ตรงกับหน้าตัวจริงอะไรเงี้ย คือกูก็เลยโดนกักไปด้วยอะไรเงี้ย มันแบบหลายอย่างนะคะ แล้วแบบกว่าจะผ่านได้นะคะ คือวุ่นวายมากทุกคน อ่ะ แล้วพอทีนี้เราก็แบบจะถ่ายให้ตอนที่เข้า immigration ถึงสนามบินที่ดาร์วินนะคะ ก็คือแบบถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามึงกระเป๋ากูหายค่ะ กระเป๋าเต้าหมูกระทะกูหายค่ะ กระเป๋าอะไรหายไม่ว่ากระเป๋าเตาหมูกระทะหายและหนึ่งในนั้นคือ มีน่าจะมีเสื้อแมนยูที่เจเอามาจากไทยของแท้นะทุกคนกูซื้อมาจากอังกฤษอะคือแบบ oh my god แล้วเครื่องสำอางเครื่องสำอางก็คือไม่ได้เอามาเลยสักอย่างเลยนะคะ คือตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้ว ขอบตาไม่ไหวแล้วด้วยคือแบบอ๋อ ก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังทำเรื่องอยู่ เพราะว่า กระเป๋าหายอะมึง ซีเรียสนะ แต่ว่าไม่รู้จะทำไง ตอนนี้เดี๋ยวจะขอไปนอนก่อน ปิดคลิปแบบสลบสลายนะจ๊ะ และลืมบอกไปว่าแบบประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาตรวจเข้มงวดมากเลยนะ ห้ามถ่ายรูปตั้งแต่เข้ามาแบบกูแทบจะหยิบโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะ แบบคือชี้แบบ เออให้กูหยุดอะทั้งที่แบบ คือเขาเข้มงวดมากๆทุกคนเราก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพอะไรมาให้นะคะ แล้วบวกกับกระเป๋าหายก็ต้องแบบไปตามเรื่องแล้วก็นู่นนี่นั่นนู่นนี่ ยังไม่ได้อาบน้ำนี่เพิ่งได้อาบน้ำตั้งแต่สองวันคือเพิ่งได้อาบน้ำแล้วก็ได้นอนไปนะคะ บนเครื่องก็ห้าชั่วโมงแค่นั้นแหละ อืม สภาพตอนนี้คือแย่ๆ ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน แต่แบบเราจะมาปิดคลิปแล้วเราจะไปนอนแล้วเราไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วนะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะว่าเจจะทำอะไรในประเทศออสเตรเลียต่อใน อี พี หน้านะคะทุกคน วันนี้แบบพักก่อนไม่ไหวแล้ว